ถือนิ่งๆถือนิ่งถือตั้งตรงๆสิ
วันนี้คุณสุเอากระเป๋า
ตั้งตรงเออโอเค
เอาตะกร้ามาทำบุญที่วัดบ้านยางน้อยนะคะ มาจากกาฬสินธุ์ค่ะ มากับคุณจิ๋วมาจากกับน้องละมุนนะคะ มาจากกาฬสินธุ์ค่ะ ฮะเห็นแล้วไหว้เพิ่นแล้ว พระครูเพิ่นเลยบอกว่ามาแจกพังพี่รวยแต่สั้น <laughs> ค่ะค่ะเห็นแล้ว
สวัสดี
บอเพิ่นไล่ขาย เพิ่นไล่สดแหม
ชื่อสุมาลาเนาะ
เออสุมาลาสุคนธา
พอดีจะไปแจกสองวัดก็เลยมาวัด
อันนี้แม่เพิ่นขายผ้าถุงขายหยังนั่นแหม่
ขอบคุณมากเลยค่ะนะ คุณสุก็จะให้แบบผ้าถุงกับตะกร้าอย่างนี้นะคะนะ ต้องให้ผ้าถุงกับตะกร้าอย่างนี้เนาะ
ยายฤทธิ์เว้าเลยว่าได้เอาพัดมาแจกเอาหยังยังเสียกันมาจากเรานั่นล่ะแม่นค่ะ แม่นค่ะ <coughs> เพิ่นเลยอันเดบุญน้ำแหม
สิได้อิหยังต้อนเนาะไว้นะ
อันนี้คุณสุให้ถนอมอ่ะถนอมมันรับมา
โอ้โหขอบคุณค่ะอ่ะคุณจิ๋ว
ปิดก่อนก็ได้แล้วเปิดใหม่อ่ะถนอมมานี่